One two three four.
นี่มันกี่โมงแล้ว โรงเรียนเขาห้ามชมรมไหนมีกิจกรรมหลัง6 โมงเย็นจะให้กูทำโทษพวกมึงยังไงดี
เฮ้ย นี่พวกกูมาซ้อมไปแข่งในโรงเรียนนะเว้ย ไม่ได้มานั่งชิลแดกหมูกระทะ
งั้นแสดงว่าเคยทำเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาเลยไหมครับท่านประธาน
เดี๋ยวพี่ซ่อมหัวหน้ามันเอง มึงพาที่เหลือออกไป
ได้ครับ พี่ๆทุกคนครับ เชิญออกครับ ถ้าไม่อยากโดนซ่อมอีกคนนะครับ ออกเนาะ สงสารหัวหน้าพวกพี่อะ โดนประธานจัดหนักแน่เลย
กูขอโทษมึง คือกูแค่ทำตามหน้าที่อ่ะ แล้วคนเขา ร้องเรียนมานะ
มึงจะให้กูทำไงฮะ กูจะซ้อมไม่ทันอยู่แล้ว มึงอยากให้กูแพ้เหรอ
กูไม่ได้อยากให้มึงแพ้ แต่กฎมันก็คือกฎปะวะ กูดันเป็นคนคุมกฎด้วยอ่ะ
งั้น มึงก็ทำให้มันถูกดิ มึงยอมให้กูค้างที่โรงเรียน กูเห็นชมรมอื่นเขายัง นอนค้างได้เลย
แล้วมึงคิดว่าแม่กูจะยอมเหรอ ถึงแม่กูจะยอมอ่ะ มึงไปนอนเบียดเบียดกับเพื่อนมึงทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ย กูก็ไม่โอเคหรอก
พึ่งเหรอ
ถึงอะไร
อ่ะ ถ้ามึงช่วยกูอ่ะ กูสัญญา ว่าวีคเนี้ยกูจะเป็นเด็กดี มึงสั่งอะไร กูก็จะยอมทุกอย่างเลย นะ
มึงคิดว่ามึงพูดอย่างนี้แล้วกูจะใจอ่อนเหรอ
แล้วท่านประธานอ่ะ ไม่อยากสั่งผมอ่ะ ฮะ
อืม เออ มึงพูดแล้วนะ
ไปไหนมึงอะไปไหน
เป็นไงครับท่านประธาน ยุบชมรมไอ้พวกนี้เลยไหมครับ
ไม่ยุบ แถมท่านประธานยังใจดี ขอผอ.ให้พวกเรา ค้างที่โรงเรียนต่อได้ด้วย
เฮ้ย
เยี่ยม พรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ